อะใครนี่ ชื่อเฮงเฮงเหรอครับ อืมผมชื่อเฮงเฮงอันนั้นชื่อดักแดก อันนี้ผมชื่ออะไรดี ผมยังไม่มีบ้านใหม่เลย หมูหัน อันนี้ อันนี้เฮงเฮงนะคะ อันนี้ดักแดกเป็นผู้หญิง ตัวนี้ยังไม่มีบ้าน ซนที่สุด มันเชี่ยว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 ไอ้ดิ้ง ดิ้ง นี่แม่เขาค่ะตาเอ เดี๋ยวตกตก อันนี้ก็ชื่อเฮงเฮงครับ ไอเฮงนั่งลง คอย คอยก่อน คอย ไหนคอย ขอมือหน่อย ขอมือไม่ใช่ให้งับ ขอมือ